สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับโนเอลประกายแสง NuTTy ฮะเราอยู่ใน The Black Clover M เซิร์ฟญี่ปุ่นสายฟรีของผมเช่นเดิมนะครับผมตอนนี้ก็คืออัปเดตก็คือ ตอนนี้กิวของผมหน่วยของผมโละคนที่ไม่เล่นออกหมดแล้วนะครับผมใครที่เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นอยู่แล้วอยากมาเล่นกับผมอยู่หน่วยกับผมและเล่นทุกวัน on ทุกวัน เชิญได้เลยครับกิวชื่อ Popping ครับ ขอมาได้เลยครับนะครับผมอัปเดตเท่านี้สำหรับกิวแต่ว่าเดี๋ยวเราไปปั้นของโนเอลกันที่จะเข้ามาในวันที่ 23 นี้นะครับผมลุย Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์เติมถูกเติมง่ายเติมไวบริการ 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น เอาล่ะเดี๋ยวเกริ่นไปที่คลิปที่แล้วก่อนนะครับผมคลิปที่แล้วเนี่ยผมมีการตีบอสโนเอลแล้วก็อัปเดตกิจกรรมต่างๆที่ครบรอบฉลองครบรอบ1ปีของ Black Clover M เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับผมทีเนี้ยผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งฮะ คือผมทำของในไลฟ์ใช่ไหมที่ผมบอกไปทำของในไลฟ์ แล้วก็นี่เลยฮะ ไอฉลองครบรอบ1ปีเนี่ย เหรียญเนี่ย จริงๆแล้วที่ผมบอกผมซื้อประดับได้เนี่ยมันยังมีซื้ออันนี้ครับ อยู่ไหนวะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ฮะอุปกรณ์เลือก LR ครับ นี่เลยอุปกรณ์เลือก LR ระดับดาว นะครับผม เลือกได้เลยนะครับซื้อได้10กล่องแปลว่าเราสามารถยกระดับไอเทมได้1ชิ้นนะครับผมว่าน่าจะทำกับของที่ผมเตรียมไว้ให้โนเอลได้ในคลิปนี้เราก็เลยจะมาปั้นโนเอลกันแล้วก็เดี๋ยวให้ดูของที่ผมสวมใส่ด้วยนะครับผมตอนนี้ใส่มาที่ยูโน่มั้งครับเพราะยูโน่ของผมเอาไปตีบอสอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวใส่ให้เจมิเลโอเพราะเจมิเลโอเป็นสายแท้งแล้วก็โนเอลที่จะมาเป็นแท้งสีทองธาตุทองซาวนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนมาเป็นเจมิเลโอก่อนอ่ะ มาดู stat คร่าวๆกันนะครับผม stat คร่าวๆตอนนี้คือ MATK อยู่ที่ 55,000นะครับผมอัตราคีปาเข้าไป100กว่าแล้วนะครับแต่รู้สึกว่านี่ผมอยากเน้น cri damage แล้วก็ MATK ที่เยอะกว่านี้นะครับผมส่วนนี้ยังปลุกเสกไม่ ยังยกระดับได้ยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่แต่ขาดอยู่1ชิ้นนะครับผมเดี๋ยวไปฟาร์มเพิ่มเอา ส่วนอันนี้ก็ยังขาดอยู่นะครับผมกำลังฟาร์มเพิ่มอยู่อันนี้ขาดอีก2ชิ้นนะครับผมส่วนชิ้นนี้อ่ะเดี๋ยวไปดู status กันก่อน status อันนี้ก็จะเป็น cri rate S แล้วก็ ปลุกเสกที่เท่านี้นะตอนนี้ 12.24 นะครับผม MATK ไปที่ 7.39 นะครับผม 7.39 แล้วก็ MATK อันนี้อีก 234 นะครับจะเน้นแค่2 status นะ MATK แล้วก็ cri rate ตอนนี้นะครับผมเพราะว่าเป็นสายฟรีไงปลุกเสกค่อนข้างจำกัดนะครับผมแต่หินรีมีเยอะมากเพราะว่าผม save ไว้นะครับผมดองไว้นะครับ ประมาณชิ้นนี้ นะครับเดี๋ยวเรื่องเซตเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งอ่ะมาดูชิ้นนี้กันก่อน crit rate ไปที่ 12% นะครับ MATK S นะครับ 5.7 นะครับผม 5.7% อันอื่นก็ช่างมันนะครับผมแล้วก็มา MATK อันนี้ 222 แล้วก็ MATK อันนี้ 4 นะ 4.1 นะครับเพราะปลุกเสกล้วนๆนะครับผมเอามาชิ้นนี้ครับ crit rate ไปที่ 9.14 MATK S นะครับ 194 แล้วก็ MATK เปอร์เซ็นต์เป็น 5.99 นะครับผมมาชิ้นนี้ครับก็ crit rate ไปที่ 9% MATK ไปที่ 6.37 แล้วก็ crit damage ไปที่ 5.63 นะครับผม ต่อมาชิ้นนี้ครับ MATK 6.3 เอ้ย 6.63 นะครับแล้วก็มา crit rate มาที่ 7%นะครับแล้วก็ crit rate อีก 10% นะครับผมอันนี้มี MATK 179 ด้วยนะครับ ต่อมาครับชิ้นนี้ crit rate ไปที่ 5.1 MATK 6.73% แล้วก็ crit rate อีก 4.7% นะครับต่อมาครับชิ้นนี้ครับ MATK 6.98 crit rate 8.27 แล้วก็ crit rate อีก 7.32% นะครับต่อมาชิ้นนี้ครับชิ้นนี้นี่ปลุกแล้วปลุกอีกปลุกแล้วปลุกอีก ยกระดับแล้วยกระดับอีกบอกเลยว่าในร้านนี้ผมปวดหัวกับชิ้นนี้มากนะครับผมก็ได้มา S หมดเลยนะครับแต่ว่า MATK ข้างล่างไม่ยอมออกเปอร์เซ็นต์สักทีหนึ่งนะครับก็เลยมันได้ประกาศราชนีนะครับผม MATK 6ไอ้169นะครับผมเป็นโล่นะครับแล้วก็ damage เวทก็คือ MATK 5.95% crit rate 5.56%แล้วก็มานี้ 186 เหมือน crit rate มันจะน้อยอยู่นะ เดี๋ยวเราไปซื้อของกันด้วยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวปลุกเสกผ่านคลิปเลยนะครับ2เซตที่ผมใช้นะครับผมจริง ๆ มันควรมีความเร็วดาวนะสำหรับโนเอลแทงเนี่ยโนเอลแทงเนี่ยมันควรมีความเร็วดาวเขาควรได้เปิดก่อนด้วยนะครับแต่ว่า ความเร็วดาวของผมไม่สามารถยกระดับได้เลยเพราะว่าของมีน้อยนะครับผมของมีน้อยมากๆผมก็เลยใช้ 2 เซตใหม่นี้นะครับมันก็จะเป็น โจมตีด้วย skill ที่ 1 จะเพิ่มอัตรา critical แล้วก็อีกเซตหนึ่งลด damage ที่ได้รับนะครับผมเมื่อเลือดมากกว่า 90%มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ใช้ skill 1แล้วเพิ่มอัตรา critical 15%นะอันนี้ส่วนเซตนี้ก็คือเมื่อเลือดมากกว่า 90%ครับจะลด damage 20%ที่ได้รับ เพราะฉะนั้น เหมาะกับสายแทงมากๆนะครับ อันนี้อ่ะมาดูประดับกันประดับนี่ผมเน้นไปที่อันนี้เลยนะ crit damage เลยนะครับ ใส่ประดับ crit damage เลยนะ เพราะว่า crit damage ของผมมันมี MATK เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผมปลุกเสกมาด้วยอยู่ที่ 7.96%นะครับผมส่วนชิ้นนี้ก็เป็นโล่ครับแล้วก็มี MATK 555 นะครับผมแล้วก็ต่อมาชิ้นนี้เป็น crit rate ครับแล้วก็มี MATK เปอร์เซ็นต์7.09 นี้ปลุกเสกขึ้นมาแล้วก็มี MATK ตรงนี้ 404 นั่นเอง ก็เลยได้ มาประมาณนี้นะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนออฟเดี๋ยวผมดูก่อนว่าโอ้โหแต่อันนั้นมันเป็นดาวดิเออของผมมันมีแต่ตัวธรรมดานะครับผมไอที่กล่องที่เลือกที่กี้ที่ผมบอกว่าจะเอาไปใช้เนี่ย มันเลือกได้แต่ดาวเลย มันไม่มีเซตปกตินะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไปซื้อปลุกเสกมาปลุกเสกกันนะครับผมปลุกเสกของญี่ปุ่นเนี่ยมันมีขายเป็นเพชรเลยนะแต่ว่าจริงๆมันเปลืองมากสำหรับสายฟรีนะครับผมซึ่งมันมีขายสีส้มด้วยขายสีเขียวด้วยนะครับแต่ผมจะซื้อแต่สีม่วงอย่างเดียวนะครับเป็นปลุกเสกระดับตำนานนะซื้อไป10ก็เสียไป 2,000 เพชรแล้วครับซึ่ง บอกได้เลยว่า โคตรแพงนะครับผมสำหรับสายฟรีนะแต่ผมจะซื้อผ่านคลิปนี้แล้วกันนะครับผมเพราะฉะนั้นกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม ใครยังไม่กด Subscribe กด Subscribe ครับเดี๋ยวไปดูวันที่ 23 มาปั้นโนเอลให้สุดๆกันนะครับผม จะสุ่มโนเอลเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเปิดของดองทั้งหมดก็คือคลิปย้อนหลังจากที่อัดอันนี้นะครับคือจะเปิดของดองให้หมดเลยที่เคยเปิดที่เคยดองไว้นะครับผมแต่นี่ผมเปิดไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ปั้นมาเมื่อไลฟ์วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับผมโอเค มาดูกันดีกว่าว่าออฟอะไรเรายังไม่สุดนะจริงๆอยากเน้นไปที่ MATK ให้เยอะกว่านี้นะอย่างเนี้ย 4.94 MATK มันเต็มปลุกเสกอยู่ที่ 5% นะครับผมซึ่งถือว่าชิ้นนี้ถือว่าดีแล้วนะครับผมอันไหนที่เกิน 4% ขึ้นมา 3.5% ขึ้นมาถือว่าดีหมดนะครับผมแต่นั้นน่าจะเป็นเน้นที่ crit rate มากกว่าที่เราซื้อไปตะกี้นี้นะครับผมเนี่ย 4.73 อันนี้ถือว่าเกือบเต็มนะครับแล้วก็มา 3.1 นะครับอันนี้ปลุกเสกเพิ่มได้นะนี่ก็นี่ MATK เปอร์เซ็นต์ไม่ 3% นะครับอันนี้ปลุกเสกเพิ่มได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มาชิ้นนี้ 4. อ๋อถ้า crit rate มันจะเต็มที่ 7.5% นะครับน่าจะต้องหา crit rate เพิ่มด้วยนะครับ crit rate ของผมอยากได้ที่ 120% นะครับแต่ MATK อ่ะผมขอเยอะๆเลยนะครับ MATK ผมขอเยอะๆมีชิ้นนี้นะจริงๆเราต้องเปลี่ยนออฟได้นะครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนออฟกัน อ่ะชิ้นนี้ MATK เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ 3.73 ถือว่าโอเคอยู่อยากได้ 4% ขึ้นด้วยเอาจริงๆเนี่ย 4% แต่ crit rate อันนี้แค่ 1% นะครับแล้วก็ 0.7 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาไปปลุกเสกชิ้นนี้ได้นะครับปลุกเสกชิ้นนี้ได้อ่ะชิ้นนี้ค่อนข้างดีแล้วนะครับปลุกเสกมาดีจัดๆอ่ะคิดชิ้นนี้ crit rate ได้นะครับแต่ว่า MATK ก็โอเคอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราไปเน้น crit rate กันดีกว่านะครับไปเน้น crit rate กันดีกว่าอ่ะมี10อันนะครับแลกมาสัก5แล้วกัน แลกมาอย่างละ5ก็น่าจะได้แต่ว่าเราไปดูก่อนว่า เราสามารถปลุกเสก crit rate ไปถึง120ได้ไหมถ้าถึง120แล้วผมจะพอละผมไปเน้นที่ MATK ล้วนๆดีกว่านะครับผมเอาล่ะมาปลุกเสกกันครับทุกคน
鍛え直して。
ปลุกเสกผ่านไลฟ์มันช่างเกลือเหลือเกินมาต้องปลุกเสกผ่านคลิปนะครับ ปลุกเสกครับ อ่ะอันไหนน้อยนี่น้อย 0.7 เท่านั้นมาไปเลยปึ๊บไป 2.7 มันก็ยังน้อยอยู่แต่ว่าตอนนี้ crit rate ของเราก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาเยอะแล้ว นะครับไปตรงนี้ 7 ไปเลย 4.43 นะครับไปออกไปดูข้างนอกอ่ะ 121% แล้วเพราะฉะนั้น crit rate ของผมพอแค่นี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าเราสามารถเพิ่มได้อีกนะไอ้พวกที่มันเพิ่มน้อยๆเนี่ย 0.86 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเพิ่มนิดนึงแล้วกัน เราไปเพิ่มนิดนึงแล้วกันอ่ะ 0.86 ขอให้มันขึ้นไปหน่อยปึ๊บไป 4.92 ก็โอเค เหลือ crit rate ทิ้งไว้หน่อยๆ ก็ยังดี 200 125%นะครับผมเดี๋ยวเช็ค crit rate ก่อน crit rate อะไรที่มันน้อยๆ เดี๋ยวเราไปปลุกเสกกัน เพราะว่าลูกรักของผมโนเอลนี่ผมจะจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับผม อันนี้มี 3.06 นะ เล็งไว้ก่อน เล็งไว้ก่อน 3.06 อ่ะ อันนี้ 2.7 น่าจะปลุกอันนี้ก่อนนะครับ โอเค น่าจะต้องปลุกไอตัว 2 นั่นแหละ โอเค ปลุกตัว 2 ตัว 2 โอเค ปลุกตัว 2 กัน 2.7 เนี่ย ขอเป็นแบบ 7 เลยได้ไหมปึ๊บไป 4.31 โอเค เหลือทิ้งไว้อันหนึ่งก็ได้ โอ้โห อย่างนี้ พอมาอย่างนี้แล้วผมก็อยากจะไปต่อนะครับผม ผมก็อยากให้มันไป 130% ไปเลยนะครับผม เดี๋ยวดูก่อน อันไหนมันน้อยๆ อันเนี้ย 3.6 ผมว่าเพิ่มได้อีก เพิ่มได้อีก แต่มันก็วัดดวงฮะ วัดดวงพอสมควรเลยนะครับผม มาวัดดวงกันทุกคน อยู่ไหน 3.6 เนี่ย อันนี้ต้อง 7 ไป 6%เลย มันจะได้เป็น crit rate 130%มาไป เท่าเดิม เท่าเดิม โอเคพอ ไปเน้น MATK ดีกว่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเน้นชิ้นนี้ก่อน เพราะว่าชิ้นนี้เราอยากจะเปลี่ยนออฟลองนะ เดี๋ยวมาทำผ่านคลิปดูว่าเราจะไหวกับชิ้นนี้ไหมนะครับผม ผมทำมาหลายทีแล้ว แต่มันก็ไม่ได้สักทีนะครับ ชิ้นนี้เสียไปประมาณ 40M ได้มั้ง เออ ไม่ได้โม้ด้วยนะ นี่ครับทำอันนี้ครับ แล้วก็มาชิ้นนี้ครับ นี่เลย ชิ้นนี้เลย กด on ตรงนี้ เราเสีย 10 เพชรนะครับ กับตังค์500,000เห็นไหม ตังค์500,000เลยนะครับ ผมปลุกชิ้นเนี้ยไปเยอะมากนะครับผมทำชิ้นเนี้ยเนี่ยแต่จากตังค์ 100M อ่ะ เดี๋ยวดูคลิปหน้าก็ได้ คลิปหน้าของผมมีตังค์ 100M คลิปนี้มีเหลือตังค์แค่ 50M นะครับ นั่นแหละเพราะปลุกชิ้นนี้แหละครับเพราะเปลี่ยนปลุกเสกชิ้นนี้แหละครับ เนี่ยต้องเอาชิ้นซ้ำไปเปลี่ยนนะครับผมแหมอยากได้ MATK เปอร์เซ็นต์มากเลย ซึ่งตอนแรกเราได้ crit rate ประมาณ crit rate B มาแล้วแต่เราไม่พอใจนะครับผม ตอนแรกคิดว่ามันจะออกง่ายๆ ผลิตมาเยอะมากๆนะครับผม
たるんでるようだから鍛え直してやる。
มาเราเปลี่ยนกัน เลือดเปอร์เซ็นต์ผมไม่เอานะครับ เลือดเปอร์เซ็นต์ผมไม่เอา ผมอยากได้ MATK ผ่านคลิปนี้ ขอหน่อย ขอหน่อยแล้วกัน ไปครับ ครั้งที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นซะอย่างเงี้ย มันเป็นซะอย่างเงี้ย โอ้ไป โอ้โห โอ้โห เนี่ย ดูครับทุกคน ที่ผมสูญเสียตังค์เนี่ย ลดแล้ว ตังค์ลดแล้ว crit damage A ผมไม่พอใจนะ เอาจริงเฮ้ยแต่ crit damage จะ 80%ดีไหมทุกคน แต่ผมว่า MATK เปอร์เซ็นต์น่าจะดีกว่านะครับผม อยากรู้เหมือนกันว่าโนเอลเพราะว่าอันนี้เซมิเลโอของผมยังไม่ 5 ดาวด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้น status มันจะ full กว่านี้ได้นะครับ status มันน่าจะขึ้นไปได้อีกนะครับสำหรับ MATK ขออีกทีนึง ผมไม่อยากได้ crit damage จริงๆผมจะได้ MATK ขอละทุกคน ไป 8 เลยไหม เอาทีละหนึ่งทีละหนึ่งเผื่อมันได้เผื่อมันได้ขอหน่อย ขออีกสักหนึ่งทีขออีกสักทีหนึ่งถ้าไม่ได้นี่คือ ลากไปให้หมดเลย <laughs> มาอุตส่าห์ดองไว้อันนี้เป็นของที่ผมดองไว้หมดเลยนะครับผม ว่าสายฟรีเล่นยังไงผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับผมว่ามันต้องดองยังไงนะครับไปดูกันได้นะครับมา
たるんでるようだから鍛え直して。
ทุกคนจริงๆ crit damage ดีแล้วนะแต่ผมอยากได้ MATK เปอร์เซ็นต์จริงๆไปครับ โป้ไป crit rate ผมไม่เอาผมไม่เน้นเลยนะ crit rate ผมไม่เน้นเลยนะ โป้ไป เนี่ยโจมตีเปอร์เซ็นต์มาทำพลื้อ เออไปครับ ทุกคนอยากเห็นอะไรไหม ผมจัดให้ได้เลยนะ ผมในๆก็ลูกรักอยู่แล้วเดี๋ยวนั้นค่อยไปดองใหม่ ลากเลยดีกว่า ผมลากเลยดีกว่า นี่ไง3.5 ล้านนะครับ โป้ไปเลย ขี้เกียจมานั่งผลิตทีละอันแล้ว ลากไปเลย ลากไปเลยมาผลิตจริงๆผลิตได้อีกชิ้นหนึ่งสบายเลยจริงๆในไลฟ์ผมทำไปหลายอันมากๆนะครับผม มาทุกคน มันต้องได้ MATK เปอร์เซ็นต์หรอวะ
たるんでるようだから鍛え直して。
มันต้องได้ MATK เปอร์เซ็นต์หรอวะ เอาวะทุกคนมา เอาใจช่วยผม นี่สังเวยสังเวยโคตรเยอะบอกเลย สังเกตได้ว่า ตังลดไปเยอะมากนะครับเห็นไหมฮะแป๊บเดียวจะลดไป 10M แล้วนะครับผม เป็นไงเพื่อชิ้นนี้ชิ้นเดียวเลยนะ ชิ้นนี้ชิ้นเดียวเลยนะ เลสไปต่อครับ MATK เปอร์เซ็นต์ขอหน่อย เนี่ยมันเป็น MATK ธรรมดาผมไม่เอานะ โอ้แต่มันเป็น S ด้วยนะจริงๆแล้วอะจริงๆแล้วควรเอานะแต่ผมไม่เอาผมอยากได้ MATK เปอร์เซ็นต์น่ะผลิตเยอะขนาดนี้มันต้องมาสักครั้งหนึ่งแหละ ชิ้นนี้ผลิตไปเยอะมากนะครับถ้าใครดูไลฟ์มา damage less ไปต่อเลยครับ จะผ่านไป 10M แล้วนะครับ ทีเลสไม่เอาครับตรงนี้ MATK เปอร์เซ็นต์เท่านั้น C ก็ยอมแล้วตรงนี้ผมบอกเลยแต่ว่าผมอยากได้ S ยิ่ง SS ยิ่งดีนะครับผม ตีต่อปึ๊บ damage less ซีดเลยเป็นไงทุกคน โอ้ damage less ไปต่อครับ MATK เปอร์เซ็นต์โอ้ยเหลือ3ชิ้นเป็นไงเหลือ 39M นะเป็นไงเพื่อลูกรักครับ ผมทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว โอเค B ต่อไปปลุกเสกต่อครับ โอ้ได้สักที โอ้ปลุกเสกปลุกเสกปลุกเสก มาผมมี2อันพอดีโอเคไป 0.27 ให้ 5% เลยได้ไหม4.5 คือชื่นใจครับ ชื่นใจครับอย่างนี้ MATK เพิ่มขึ้นมาแปลว่าผมอาจจะ MATK 60,000 ก็ได้นะครับผมตอนโนเอลมานะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวรอดูวันที่23ตอน 1 ทุ่มครึ่งผมจะมาไลฟ์สุ่มให้ทุกคนดูแล้วก็โยกของอันนี้ไปให้โนเอลเลยนะครับผมแล้วก็มารีวิวกันนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ